สวัสดีครับ นี่คือช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL ครับผม พาพี่น้องมาจอบเบิ่งนางเอก นางเอกผู้นี้ขยัน ขยันมากๆ ครับ ขยันคักเลยครับ น้องบ่หลับบ่นอนเลยครับ บัดนี้จะพิจารณาหยังเนาะ โอ้ ดีดทิ่มอยู่ว่ามันสิอมเอา ขยันแต่เด้ครับ ดูมัน บ่หลับบ่นอนครับ <laughs> เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว คนจะได้จังไปขยัน ไปดูไปหมั่นกะด้อกะเดี้ยแท้ เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หลับบ่นอนเด้ นั่งเฮ็ดคลิปเบิดมื้อเบิดเว็น มื้อหนึ่งนี่ตกไปประมาณ 40-50 คลิป ว่าแต่มีเวลาว่าง ลาวบ่หลับบ่นอน ลาวข้าวน้ำลาวแทบสิบ่กินพุ้นเด้ครับ ลาวบ่แม่นธรรมดา มีหยังเป็นแรงบันดาลใจให้ขยันครับ
เงิน
พี่น้องได้ยินคำตอบบ่ เงิน ดูหมั่น โอ้ เงินนี่คือแรงบันดาลใจแม่นบ่ โอ้ นั่นเห็นบ่ ลาวบ่เว้านำแน่ ลาวตัดต่อของลาวอย่างเดียว นี่ครับ อีหล่าน้อยป๋อมแป๋ม แต่นี่ลูกหลานสิใหญ่ทันแล้ว ไปร้องเพลงเคียงกันกับโซเฟีย กับฮักแพง ส่ำกันแล้ว
ตัวส่ำเด็กน้อย
ปวด
ตัวเท่ากันกับเด็กๆ เลย
ฮะ
ตัวเท่ากันกับเด็กๆ
แต่ว่านางเอกน้อยก็ยังว่า โทรหาแม่ติ เพิ่นสิบ่ค่อยหลับบ่ค่อยนอนดอกครับ แต่ว่าหัวนี่มึงอย่าถึงหมอนเด้ หัวนี่ คันถึงหมอนนี่คือหลับเลยล่ะ เราต้องหาแนวเฮ็ดของเรา
นี่เด้พ่อ
ผู้ใดเอามาให้
แม่น้อย ไปกินในร้าน
โอ้ย ผู้ใดกินบ่ อีพ่อไปกินกับเขาเลยแล้ว คันบ่มีผู้ใดกิน
กินมะม่วงมันหลาย อยากกินแต่มะม่วงสุก
มันสุกบ่เนี่ย
สุกแล้วสองหน่วย
โอเค
สามหน่วยมันสุก
เออ ก็ซ่าง มันต้องสุกไล่ๆ กันแหละ ที่ร้านนั้นยังกินซั่น
เอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ครัวทางนี้ไม่ใช่เหรอ
มาส่องเบิ่ง นางเอกน้อยเลา
เสียง เสียงมันหวานหรือเสียงมันห่าง
เสียงมันไม่ได้ วันนี้ระบบเสียงมันไม่ได้เลย หว่างเว็นนั่นบ่ เอาหว่างแลงหั่น อัดหว่างแลงหรืออัดมื้อใด
และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มามื้อนี้
การบ้านเด้อครับ หลังจากเลาร้องแล้ว เลาก็ไปบันทึก ผู้หนึ่งก็ไปบันทึกไว้ คนไปบันทึกไว้ เลาก็มาฟัง เลามาแก้ไข มื้อนี้ได้ส่ำ มื้ออื่นต้องดีกว่านี้เด้ เลาเฮ็ดว่า
ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามื้อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้หลายองค์ได้เมือขึ้นอยู่สวรรค์นครแล้ว ต้องลงไปเกิดเป็นมนุษย์โลกเท่านั้น
พ่อองค์เอ๋ย เรียกว่าคุณลูกไปเกิดเป็นเมืองมนุษย์นั่นแม่นบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย บ่ไปบ่ได้บ่ท่านพ่อองค์หญิง
บ่ได้ลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า
นี่เพลงหนึ่งพ่อว่าสิเอา อยากเฮ็ดสตอรี่
ได้ทำพิธีเข้าลูกกับพ่อ พวกเจ้าสี่องค์ ฟังคำสั่งพ่อให้ดี พ่อขอสั่งให้พวกเจ้าลงไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
ขอเดชะพะยะค่ะเสด็จพ่อองค์หญิง
ป๊าด หว่างแลงอันนี้พ่อเจ็บท้องบักคัก พ่อว่าจะบ่ขึ้นเล่นพุ้นเด้ ว่าสิลาพุ้นเด้ หว่างแลง
อีปันปันก็เจ็บท้อง
ปันก็ได้ พ่อได้กินอัน พ่อบัดดี พ่อมีอันนั้นแหม พ่อมีเกลือแร่อยู่ซองหนึ่ง
นี่ไปกินข้าวกับบักม่วง
กินแล้ว พ่อจะไปกินมื้ออื่นเช้า
หุ่นดีๆ แบบพวกเจ้า พ่อสิให้ไปเกิดเป็นเทพธิดา
เอาเครื่องนี้ซื้อใหม่ติลูก
นี่เครื่องเก่า
เออ เพราะว่าตอนตะกี้เฮา ตอนเฮาซ้อม พ่อว่าพ่อเห็นเครื่องนี้แหละ ถ่ายคลิป
มันน็อกซีนีมา
เอาติ
ตายไปแล้ว
หมู่เจ้าขายบ่ออก แบ่งให้เทวดาเก็บ
จนบ่ตายอยู่ ตกหลายเทื่อ
โอ้ มันก็
เอาละ
บ่แม่นน้อยเด้ มันก็
ขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกคนแล้วกัน ส่วนพ่อสิไปก่อน
ไปไสเนาะ
ไปหาติ๊บมาให้อาจารย์นักดนตรีก่อน
เอา คือว่าสิให้มื้อนี้
เดี๋ยว เทวดาเงาะตื่นไปนะ ผู้ใดให้มึงขึ้นมา
กินโปรตีนบำรุงเจ้าของ
ตื่นไปนะ โอเคไป
น้ำหนักก็สิขึ้น
เชิญเดินทางปลอดภัยพระองค์
กินหยัง
กินโปรตีน
คือบ่กินนำอั่นอุ๋งอิ๋ง <laughs>
หล้าบ่ทันได้อยากขาว หล้าอยากอ้วนขึ้น
ติ
หล้าจ่อย
เอออีหล่าจ่อยอยู่ พักผ่อนบ่เพียงพอ กลางวันก็บ่ได้นอน คาแต่นำเงิน <laughs> พ้อยามนี้ก็มียามเอาคือว่าล่ะว่าเนาะ มันก็เป็นช่วงเป็นโอกาสที่ยามเอา
เฒ่ามาสิไปหาปลูกผักขายดอก
อยู่ไส
อยู่เรือน
เฮ็ดหยัง
เฒ่ามาแหม ปลูกผักขาย
โอ้ คันสิเฮ็ดจั่งซั้นนั่น เฮ็ดฟาร์มคือไอ้ออดเฮ็ดฟาร์ม โอ้เฮ็ดฟาร์มคือไอ้วันน่ะ นะ เป็นหยังอีหล่าก็เลี้ยง
หล้าเมื่อย
เฮ็ดสวนหญ้าตั่ว
หล้าเลี้ยงงัว
ก็นั่นล่ะ
ช่วยแม่ครู20 ตัวแล้วเมื่อย
ฮะ อยู่บ้านมีบ่เดี๋ยวนี้
เลี้ยงช่วยแม่ครู
บ่
ช่วยแม่สา
อืม
20 กว่าตัวโอ้โห
ว้ายบ่ว่าล่ะ คันมีที่ว่างๆ ปลูกหญ้าแล้วก็ โอ้ยมัน ปี เอาอีหล่าคิดเบิ่งโลดว่า ขายได้จัก10แม่นี่แม่นบ่10แม่นี่ ตกรอบปีมาจาก10จะเป็น20
บ่ล่ะลิโตนมัน
เอา
หล้านั่น หล้าบ่อยากขาย
มึงอย่าคือแม่ มึงก็ได้เนาะลูก คิดฮอดยามขาย คิดฮอดยามขาย <laughs> มันเป็นตาซังแต่เด้
แล้วก็เลี้ยงงัว15ตัวแล้ว
เออมันเป็นตาซังแต่เด้ยามเฮาอยากกันเฮาเลี้ยงเหรอ
ยายเลาเอาไปขายหลาย
เอาแต่อันซุมเกิดมาใหม่ซุมน้อยๆนั่นจังมาเฟียเจ้าของมันโอ้ยคักแต่เด้
หล้าเลยเลี้ยงสัตว์ไว้ดอก
อืม เออ ของพ่อนั่นแฮ่งคือลูกนี่ ว่าแต่เห็นกล้วย บัดทีนี้คันเพิ่นเคยกินแล้วยามมื้อเช้านั่นมาเองเด้บัดนี้มายืนอยู่บันไดเรือนแม่ลูกโอ้ยืนอยู่บันไดเถียง แหงนเบิ่งหน้าหยำปากจ๊อบจ๊อบจ๊อบใส่เฮา <laughs> อยากไปกินกล้วยพ่อมันห้อยกล้วยไว้เนาะห้อยไว้ มายืนแหงนหน้าเบิ่งแหล้วเอาบ่ถึง <laughs> มาหยังนี่วะ
สิเลี้ยงได้แต่ปลากับกุ้งเต้นซั่นล่ะ
ถามว่ามาหยังนี่สั่นหัวใส่เฮาเด้ สั่นหัว มาหยังสั่นหัวใส่อีกกินกล้วยป้อนใส่ปากสามหน่วยพอ
ลิโตนมันเลี้ยงบ่ได้
เออ
เลี้ยงได้แต่ปลากับกุ้ง
ปลาเป็นตาเลี้ยงอยู่ คันมีบ่อก็เลี้ยงปลาก็ดี เลี้ยงปลาก็ได้ขายเร็วคือกัน ปลาเร็วกว่างัว ปลานี่ โอ้ย 3 เดือนก็ได้ขายแล้วปลาดุก เอาพักผ่อนซะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL นะครับ